ดิฉันชื่อจริยาคำภักดีค่ะ บริษัทพันทิพย์ทรานส์เซอร์วิสค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองปทุมธานีค่ะ ส่งไปทั่วประเทศค่ะ แล้วก็มีต่างประเทศใกล้เคียงอะค่ะ เกือบ 5 ปีแล้วค่ะ เฉพาะรถบรรทุก เวลาขับรถขึ้นมาบนรถแล้วรู้สึกมีความสุข ชอบในอาชีพนี้แล้วก็มันเหมาะกับสไตล์ของตัวเราด้วยค่ะ เวลาขึ้นมาบนรถแล้วความเครียดที่มีก็จะปล่อยไว้ข้างล่างค่ะ ขึ้นมาบนรถก็จะมีแต่ความสุขอะค่ะ ส่วนมากแล้วคนที่เห็นดิฉันขับรถนี่นะคะ เขาจะชื่นชมค่ะ บางครั้งยกนิ้วให้ บางครั้งส่งยิ้ม คือเขาทึ่งและเขาประทับใจเราอะค่ะ ที่เราสามารถทำในสิ่งที่ผู้หญิงทั่วไปเขาไม่ทำกัน มันก็ภาคภูมิใจค่ะ UD Quester มีความสวยงาม รูปลักษณ์สวยงาม มุมมองกว้าง มีความแข็งแกร่ง แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ ค่ะ ขับรถบรรทุกคันนี้ไม่ยากเกินไปสำหรับผู้หญิงเลยค่ะ ครั้งแรกที่ได้ขับ UD Quester รู้สึกว่า มีความมั่นคงปลอดภัยแล้วก็นุ่มนวลด้วยค่ะ รถบรรทุกก็เหมือนชีวิตค่ะ ถ้าเราปลอดภัย รถปลอดภัยเราก็ปลอดภัยค่ะ พอเข้ามาในรถแล้วรู้สึกมีความปลอดภัยค่ะ เชื่อมั่นค่ะ เขาแข็งแกร่งนะคะ ถ้าพูดถึง UD อันดับแรกเลยนึกถึงเลย คือความประหยัดค่ะ ประหยัดแล้วก็ปลอดภัยแน่นอน คือเขามีความแข็งแกร่งแล้วก็นุ่มนวลในตัวเองค่ะ มันคือส่วนหนึ่งของชีวิตนะคะ